สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตามีพืชที่จะมาแนะนำนะคะ ว่าเราควรจะปลูกนะคะ เพราะว่าปลูกไว้ครั้งเดียวมีกินตลอดชาตินะคะสำหรับพืชสองชนิดนี้นะ อันนี้ย่าเองก็ปลูกนะ แล้วก็เห็นสรรพคุณของเขาแล้วว่าเราสามารถที่จะมีผักกินได้ตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็กินได้หลายๆปีเป็นสิบปีก็ว่าได้นะคะ ผักชนิดที่หนึ่งนะคะ ก็คือดอกขจรนะคะ หรือแถวอีสานก็เรียกว่าดอกสลิดนะ เป็นไม้เถานะคะ เป็นไม้เลื้อยที่ขึ้นไปกับต้นไม้อื่นนะคะ หรือว่าเราต้องทำซุ้มให้นะคะ เขาถึงจะออกดอกเนี่ย อันนี้ ย่าก็เอาไว้ด้วยกันกับซุ้มย่านางเลยนะคะนี่ พอเวลาหน้าแล้งตัดใบย่านางตัดเถาของเขาออกฝนมาเขาก็งอกใหม่ขึ้นมานะคะ งอกเถาใหม่ขึ้นมาเลย อันนี้ก็กำลังออกดอกเลยนะคะ อยู่ด้วยกันกับใบย่านางนะคะเนี่ย ถ้าเราตัดแต่งกิ่งหรือว่าตัดแต่งเถาเขาเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะขึ้นไปตามซุ้มที่เราทำไว้ให้นะ แล้วก็จะไปออกดอกอยู่ข้างบน ก็จะโล่ง เราก็จะมีผักขจรหรือว่าดอกขจรนี้เอาไว้เก็บกินนะคะ เป็นสิบปีก็ไม่ตายนะคะสำหรับขจรเนี่ยอย่างอันนี้นี่เขาไม่ได้มีซุ้มนะคะเนี่ยเพราะว่าซุ้มเขาหักลงไปเขาก็จะเลื้อยไปตามดิน ถ้าลักษณะนี้เขาจะไม่ค่อยออกดอกนะคะสำหรับขจรเนี่ยถ้าเลื้อยไปตามดินถ้าไม่ได้ขึ้นล้านหรือว่าพันต้นไม้อื่นไปเขาก็จะไม่ออกดอกนะคะ ชนิดที่สองนะคะก็คือผักปังนะคะ บางที่ก็เรียกว่าผักปลังนะผักปังเนี่ยก็มีอยู่สองสายพันธุ์คือพันธุ์เขียวเราเรียกว่าผักปังขาวนะคะ แล้วก็สีม่วงนะบางที่ก็เรียกว่าผักปังแดงนะคะ เราจะผัดหรือว่าต้มจืดหรือลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะคะ บางคนก็ไม่ชอบเพราะว่ามันจะเป็นลื่นๆนะคะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ลองลองกินดูนะคะ คิดซะว่ากินสมุนไพรนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็อีกหน่อยก็ชินเองนะ อย่างต้มจืดนี้ก็อร่อยมากเลยนะคะ ย่าก็เก็บผักปังผักขจรนี่แหละกินนะคะเนี่ย อันนี้ย่าเอาเถามันมาจากเพื่อนแล้วก็เอามาชำแล้วก็ปลูกนะคะ ถ้ารดน้ำเก็บกินตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็อยู่ได้นะ อยู่ได้เป็นสิบปีไม่มีตายนะคะสำหรับผักปังเนี่ย เนี่ยรอยที่ย่าเก็บ ถ้าเราเก็บแล้วรดน้ำ สองสามวันก็แตกยอดใหม่ขึ้นมา แตกยอดเร็วมากนะคะ เป็นผักที่น่าปลูกอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะคะสำหรับผักปังนะ นอกจากจะเป็นผักได้แล้วก็ยังเป็นสมุนไพรนะคะ บำรุงสายตานะคะ หรือว่า แก้กรดไหลย้อนพวกนี้ผักปังก็ช่วยได้นะคะ อีกพืชหนึ่งที่ย่าแถมมานะคะ นั่นก็คือพริกปีหรือว่าพริกเกลือนะคะ อันนี้ย่าแถมมา อันนี้อาจจะไม่นานอายุอาจจะได้ สองสาม ปีนะคะ เนี่ยอย่างต้นนี้เขาล้มย่าก็เอาไม้มาค้ำเขาก็แตกต้นใหม่ขึ้นมานะคะ บริเวณโคนนะเขาจะเป็นลักษณะนี้นะ ถ้าหากว่ากิ่งไหนของเขาตายนะคะ หรือว่ามันเฉา มันไม่น่าจะเจริญเติบโตต่อไปเราก็ตัดออกนะคะ ตัดแต่งกิ่งใหม่ เขาก็จะแตกต้นแตกกิ่งใหม่ขึ้นมานะ อันนี้เพิ่งจะได้น้ำฝนนะ กำลังจะติดดอกนะ สำหรับพริกต้นนี้ ทั้งสองผักแล้วก็อีกพริกต้นหนึ่งนี่เราก็ไม่ปลูกไว้ไกลกันนะ ปลูกไว้ใกล้ๆกัน รดน้ำครั้งเดียวให้ได้สามอย่างเลยนะ เนี่ยย่าก็อยากจะเอามาแนะนำให้ปลูกพริกเราก็เก็บกิน เวลาจะกินก็มาเก็บที่ต้นไปเลยนะคะ ดอกขจรอย่างเงี้ย หรือว่าผักปังอย่างเงี้ย เราก็มาเก็บเอาได้เลยนะคะ เราไม่ต้องไปหาซื้อหานะคะ เนี่ยวันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ